미친년 리을만 해 wants to lose to me 살짝 넙치가 보라 걸리 lose to me สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมกเคป๊อปช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆที่น่าสนใจในวงการเคป๊อปนะครับและสำหรับในคลิปนี้เองเราก็จะมาพูดถึงสาวมิยอนนะครับหนึ่งในสมาชิกของวง I-DLE นั่นเองที่ในตอนนี้นั้นก็มีเรื่องราวของเธอถูกเปิดเผยออกมาในโลกโซเชียลมีเดียนะครับนั่นก็คือจากรายการในช่องของ วัน เดอะ เค นั่นเองนะครับรายการ ไอ ดี ดี พี ซึ่งสาวๆ I-DLE นั้นก็ได้เข้าไปร่วมรายการครั้งนี้และก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นประวัติของวงแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับสมาชิกแต่ละคนนะครับและก็จะมีอยู่หนึ่งช่วงที่สาวๆนั้นเนี่ยก็จะออกมาอ่านประวัติอ่านเรื่องราวของตัวเองในโลกอินเทอร์เน็ตหรือว่าโลกโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งในช่วงนี้เองนะครับก็จะได้มีเรื่องราวเกี่ยวกับมิยอนนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่มิยอนนั้นออกมาพูดถึงสาเหตุหรือว่าเหตุผลที่เธอนั้นตัดสินใจออกจากการเป็นเด็กฝึกของ YG Entertainment ทั้งๆที่จะได้เข้าร่วมในทีม pinkpunk เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเธอนั้นก็ตัดสินใจออกจาก YG มาแล้วก็เข้ามาร่วมเป็นเด็กฝึกในค่าย Cube Entertainment จนได้เดบิวต์กับ I-DLE นั่นเองนะครับซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นในช่วงที่สาวๆนั้นกำลังอ่านข้อมูลของสมาชิกแต่ละคนเนี่ยในเว็บนามูวิกินั่นเองนะครับซึ่งในรายการนี้นั้นเนี่ยสาวๆแต่ละคนนั้นก็จะนำข้อมูลจากนามูวิกินี้มาอ่านแล้วก็มาตอบคำถามกันเป็นช่วงที่ดีมากๆแล้วก็ทำให้แฟนๆที่ติดตาม I-DLE มานะครับได้รับรู้เรื่องราวอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับวงเนี่ยมากขึ้นหลายๆเรื่องเลยและหนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องสาเหตุของมิยอนว่าทำไมเธอถึงตัดสินใจออกจาก YG Entertainment นะครับในตอนแรกทุกคนก็น่าจะพอรู้กันว่ามิยอนนั้นเธอเคยเป็นเด็กฝึกจาก YG Entertainment แถมยังได้อยู่ในทีมที่จะได้เดบิวต์เป็น pinkpunk หรือว่าสาวๆ blackpink นั่นเองนะครับในตอนนี้มิยอนนั้นเนี่ยเธอก็เป็นหนึ่งในสมาชิกที่สนิทสนมกันดีเลยกับ blackpink แล้วก็มีรูปต่างๆเนี่ยออกมาว่าพวกเธอนั้นเนี่ยอยู่ด้วยกันห้าคนนะครับแฟนๆในตอนแรกนั้นก็ดีใจมากๆเลยที่จะได้เห็น pinkpunk ที่มีมิยอนแต่ว่าในสุดท้ายแล้วเนี่ยมิยอนนะครับก็ไม่ได้เดบิวต์กับ blackpink และก็มาเดบิวต์อีกทีในค่าย Cube Entertainment เป็นหนึ่งในสมาชิกจากวง I-DLE หรือว่า G-IDLE นั่นเองนะครับซึ่งในตอนแรกนั้นเนี่ยแฟนๆหลายๆคนเลยก็สงสัยนะครับว่าทำไมมิยอนเธอถึงเลือกตัดสินใจออกจาก YG ทั้งๆที่ YG นั้นเนี่ยเป็นค่ายหนึ่งในค่ายใหญ่ของทางเกาหลีเลยแต่ว่ามาเดบิวต์กับ Cube ที่เป็นค่ายขนาดกลางนะครับไม่ได้ใหญ่มากและก็มาเดบิวต์กับ I-DLE ที่ในตอนแรกนั้นหลายๆคนก็คิดว่าถ้าเทียบระดับความโด่งดังแล้วเนี่ยระดับ I-DLE กับ blackpink นั้นมันก็คนละระดับกันเลยทำไมเธอถึงตัดสินใจออกมาแล้วก็เดบิวต์กับ Cube Entertainment กันนะแต่ว่าในตอนนี้นะครับ I-DLE พวกเธอนั้นเนี่ยไม่ได้โบเบ้แล้วเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปชั้นนำของเกาหลีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากผลงานเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึงปัจจุบันและก็ดูเหมือนว่าทุกๆการคัมแบ็กนะครับจะปังขึ้นไปเรื่อยๆเลยและมิยอนนะครับเธอก็เลยได้ตัดสินใจ บอกเหตุผลที่เธอนั้นออกจาก วาย จี Entertainment ในรายการครั้งนี้ โดยมิยอนก็ได้บอกผ่านรายการนี้ว่าที่เธอตัดสินใจออกมาจาก วาย จี นั้นเป็นเพราะว่าเธอไม่รู้เลยว่าจะได้เดบิวต์จริงๆหรือเปล่า และมันก็ไม่มีทางรู้แน่ๆเลยว่าการที่จะได้เดบิวต์นั้นมันจะมีความเป็นจริงอยู่ไหม จนกว่าจะได้ขึ้นไปยืนอยู่บนเวที และนั่นแหละคือวันที่พวกเธอจะได้เดบิวต์ สาเหตุที่มิยอนออกมาก็น่าจะเป็นเพราะว่าเธอไม่ได้มั่นใจนะครับว่ามิยอนนั้นจะได้เดบิวต์กับเพื่อนๆจริงๆหรือเปล่า แต่ว่ามิยอนก็ได้บอกต่อนะครับว่าเธอนั้นเนี่ยเห็นประกาศจากทางค่าย Cube Entertainment พอดีว่าต้องการเด็กฝึกแล้วก็ต้องการสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ที่ทางค่ายนั้นจะเดบิวต์มา ซึ่งตำแหน่งของสมาชิกในวงที่ต้องการนั้นก็คือตำแหน่ง vocal ที่เป็นผู้หญิงจากเกาหลีนั่นเอง เธอเห็นแล้วเธอก็เลยตัดสินใจนะครับไปสมัครแล้วก็ไปออดิชั่นกับทางค่าย Cube Entertainment และในที่สุดเธอก็ได้เดบิวต์ร่วมกันกับสมาชิกที่เหลืออีก ห้า คนนะครับในวงที่มีชื่อว่า I-DLE หรือว่า G-IDLE นั่นเอง โดยสมาชิกของ I-DLE ในตอนแรกนั้นก็ประกอบไปด้วยกันทั้งหมด หก คนนะครับ นั่นก็คือโซยอน leader ของวง แล้วก็อูกี มินนี่ ชูวานะครับ อีกคนนึงก็คือซูจินนั่นเอง และสมาชิกคนสุดท้ายนั่นก็คือมิยอนนะครับ รวมกันเป็น หก คนสมาชิกจาก I-DLE นั่นเอง แต่ว่าในตอนนี้นะครับ I-DLE นั้นก็เหลือสมาชิกเพียงแค่ ห้า คนเท่านั้น ซูจินนั้นก็ได้มีการออกจากวง แล้วก็ออกจากค่ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ I-DLE ก็เลยได้ดำเนินต่อไปด้วยสมาชิกเพียงแค่ ห้า คน หลังจากที่มิยอนนั้นได้มีการอธิบายเกี่ยวกับสาเหตุที่เธอออกจาก วาย จี จบลงนะครับ อูกีเนี่ยก็ได้มีการออกมาทำหน้าที่เป็นน้องที่น่ารักมากๆนะครับ อูกีก็ได้มีการบอกเพิ่มเติมกับแฟนๆเอาไว้ว่าเธอนั้นเนี่ยในตอนแรกที่เห็นมิยอนเข้ามาอยู่ในทีมเดบิวต์เนี่ยเธอก็ดีใจมากๆ และก็ยังรู้สึกว่ามิยอนนั้นจะต้องเข้ามาในตำแหน่งของ image ของวงหรือว่า center ของวงแน่นอน แต่พอได้ฟังมิยอนร้องเพลงแล้วเนี่ยก็รู้เลยว่าตำแหน่งที่แท้จริงของเธอที่เข้ามานั้นคือตำแหน่งไหน เพราะว่ามิยอนมีเสียงที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นเสียงที่มีเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับ ก็หันไปแซวพี่ว่าเนี่ยที่ฉันพูดเนี่ยมันโอเคใช่ไหมที่ฉันอุตส่าห์อวยพี่เลยนะ ประมาณนี้นะครับ เรียกได้ว่าเปิดท้ายมาเหมือนเธอนั้นเนี่ยกำลังจะสนับสนุนแล้วก็ให้ความรักแล้วก็มอบความรักให้กับมิยอน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอูกีก็ยังคงเป็นอูกีนะครับ เธอนั้นก็แหกโค้งคำชื่นชมคำอวยให้กับพี่เนี่ยกลายเป็นว่าแกล้งมิยอนซะงั้นนะครับ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยกับ member ในวงนะครับ และนี่ก็เป็นสาเหตุแล้วก็เหตุผลนะครับที่มิยอนนั้นออกมาพูดถึงเพิ่มเติม หลังจากที่ได้อ่านประวัติของเธอเกี่ยวกับการออกจาก วาย จี ในเว็บนามุวิกินะครับในรายการ ไอ ดี ดี พี ของทางช่องออนไลน์ วัน เดอะ เค นั่นเองนะครับ ยังไงก็ตามนะครับถึงแม้ว่าในอดีตของมิยอนนั้นเนี่ยเธอเกือบที่จะมีสิทธิ์ได้เดบิวต์กับ blackpink หรือว่าเป็นเด็กฝึกของทาง วาย จี Entertainment ก็ตาม แต่ว่าในตอนนี้นะครับมิยอนนั้นก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของ I-DLE เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเธอนั้นเนี่ยก็เข้ากันได้ดีมากๆเลยกับสมาชิก I-DLE ทุกคน แถมยังเป็นที่รักของน้องๆในวงอีกด้วยนะครับ และแน่นอนเลยนะครับว่า I-DLE นั้นก็คงจะเป็น I-DLE ไม่ได้อย่างทุกวันนี้ถ้าหากว่าไม่มีสมาชิกทุกคนนะครับไม่ใช่เพียงแค่ ห้า คนที่อยู่ในตอนนี้เท่านั้น รวมไปถึงซูจินด้วย ถ้าหากว่าไม่มีสมาชิกทุกคนนะครับ ไอ ดอลนั้นก็คงไม่เป็นไอดอลที่ดีได้อย่างทุกวันนี้ยังไงแฟนๆเนี่ยก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับทั้งมิยอนแล้วก็สมาชิกไอดอลทุกคนในตอนนี้นะครับรวมไปถึงซูจินด้วยมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเธอทั้งหกคนกันไม่ว่าจะอยู่ในฐานะไหนไม่ว่าจะทำงานอะไรอยู่นะครับยังไงก็มาเป็นกำลังใจแล้วก็คอย support สาวๆไอดอลทุกคนกันนะครับในตอนนี้นั้นเนี่ยน้อง TOMBOY ก็เดินหน้าคว้า Perfect All Kill มาได้อย่างเรื่อยๆเลยนะครับแถมยอดชาร์ตดิจิตอลเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะปังขึ้นไปเรื่อยๆนอกจากนั้นยอดวิวเนี่ยก็พุ่งขึ้นมากๆเลยมารอลุ้นกันนะครับว่า TOMBOY นะเขาจะสร้างเรื่องราวอะไรใหม่ๆสร้างสถิติอะไรใหม่ๆเข้ามาให้แฟนๆแล้วก็เหล่าไอดอลนั้นได้ดีใจกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยอย่าลืมมาพูดคุยกันนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์กันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้อมกเคป๊อปก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่องเราเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ